ช่วงรับน้องที่ผ่านมา หนูรู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะ เพราะถูกรุ่นพี่ใช้การรับน้องในทางที่ผิด มีทั้งการบังคับกดดันให้ทำตามเช่นดื่มเหล้า บางครั้งก็มีการลวนลามเกิดขึ้นด้วย ถ้าใครไม่ทำตามก็จะถูกเมิน หรือลอยแพ หนูมองว่าการเข้าร่วมกิจกรรมควรเป็นสิทธิส่วนบุคคล เลยเลือกที่จะไม่ร่วมกิจกรรมแบบนั้น แต่ผลคือหนูถูกออกจากกลุ่ม ซึ่งทำให้หนูกลุ้มใจมาก เพราะรู้สึกว่าไม่สามารถเรียนคนเดียวจนจบถึงปีสี่ได้
อืม
มันก็เป็นปัญหาเยอะนะ
ผมคิดว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะไปจอยในวงแบบนั้นนะทูลกระหม่อมเนาะ
โอ้หมอคนส่วนมากไม่อยาก
ใช่ ไม่อยากเลย แล้วผมเห็นหลาย ๆ มหาลัยเดี๋ยวนี้เขาก็
เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้วจะบอกให้ที่เมืองนอกเขาไม่ทำกันนอกจากตาม fraternity แบบแบบคลับอะไรแบบนั้นนะเขาจะทำแล้วมันโหดร้ายมาก
ครับ เนาะ ทูลกระหม่อม
มันโหดร้ายมากทำแล้วมันอันตรายด้วยที่ถ้าสมมติอย่างที่เมืองไทยเนี่ยรับน้องกันแล้วมันถึงกับชีวิตอะไรมันไม่ใช่สิ่งถูกเลยอะ
อืม ใช่ครับ ทูลกระหม่อม
จริง ๆ แล้วเราต้องเป็นตัวของตัวเองต้องมามีความมั่นใจในตัวเอง ถ้าเราไม่อยากทำอะไรเราจะไปฝืนใจทำเพื่อให้ได้รับการยอมรับเหรอมันไม่ใช่ของถูกถูกต้องนะ
อืม
ยอมรับจากคนกลุ่มไหนล่ะกลุ่มที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
กลุ่มที่แย่ๆมันไม่ใช่ทุกคนเป็นอย่างนั้นนี่
ใช่ครับ อันนี้ผมไม่มีอะไรต้องตอบแล้วครับ ครบ เมื่อกี้ครบถ้วนแล้วครับ
ต้อง
ให้กำลังใจเนาะ